สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านหลักแสนเจ้าของขายเองค่ะ อยู่ในทำเลที่ดีนะคะ อยู่ในเขตของเทศบาลจังหวัดพิษณุโลกนะคะ บ้านมือสองเน้นตามสภาพค่ะ เหมาะแก่การรีโนเวทก่อนเข้าพักอาศัยนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด 60 ตารางวาค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้วิทยาลัย อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ในรัศมี 5 กิโลเมตรค่ะทุกท่าน ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีพื้นที่จอดรถนะคะ ห่างจากสนามบินพิษณุโลก 4.6 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลพุทธชินราช 5 กิโลเมตร ราคาแปลงนี้ 700,000 บาทตามสภาพเลยนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนมีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ ติดต่อคุยเจรจาโดยตรง นัดหมายล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงด้วยนะคะ จะได้ตรวจสอบทั้งแนวเขต สภาพแวดล้อมและเอกสารค่ะ JK โนเพียงนำเสนอให้ท่านรับชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ